สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง พี ดับเบิลยู เอฟ Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาเพื่อนๆมาโหลดแล้วก็เล่นเกมใหม่ของเรากันนะครับ นั่นก็คือเกม Joy of Life นะครับผม เกมนี้ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดติดอันดับหนึ่งอยู่นะฮะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นกันได้ด้วยลิงก์ใต้ description นี้เลยนะครับผม เอาล่ะครับ ผมได้โหลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม Joy of Life นะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นเกมพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะฮะ เอาล่ะครับ เข้ามาสู่ถึงตัวเกมเรียบร้อยครับ ตัวเกมเข้ามาภาพค่อนข้างอลังการอยู่นะเพื่อนๆเป็นไง เอาล่ะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นใหม่กับเพื่อนๆเซิร์ฟสิบห้า เซิร์ฟที่สิบสามนะครับ เซิร์ฟที่สิบหกเลยละกันอะ เซิร์ฟนี้นะฮะ เรากดเริ่มเกมไปปุ๊บ เกมจะให้เราไปเลือกตัวละครกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนเลย ตัวละครมีทั้งหญิงทั้งชายนะครับ มีการแต่งตัวมากหน้าหลายตาเลย ดูครับเพื่อนๆ โอ้โห แต่งตัวแบบเท่มาก ดูดิ มีหนวดไว้เคราด้วย เอาดิ เอาดิ เงยปัดเป๋อย่างเท่ แต่ตัวละครผู้หญิงบ้างนะครับ อ่า มีทั้งใส่ต้มหู ผมยาวนะฮะ พอเราเลือกตัวละครเสร็จใช่ไหมเพื่อนๆ เรากดเริ่มเข้าเกมปุ๊บ เขาจะให้เราตั้งชื่อนะครับ เราก็ตั้งชื่อเป็น อ่ะ ชื่อผมก็ได้ พี ดับเบิลยู เอฟ Channel นะครับผม เอาละ พี ดับเบิลยู เอฟ Channel ตั้งชื่อเรียบร้อยครับผม ต่อไปเขาจะพาเพื่อนๆเข้าไปสู่หน้าเลือกอาชีพนะครับ หน้าเลือกอาชีพตรงนี้ ตอนนี้จะมีทั้งหมด หก อาชีพนะครับ จะมีอาชีพกระบี่ครับผม ถัดไปจะเป็นกระบี่คู่นะครับ แล้วก็จะมีมีดคู่เช่นกัน และก็ทีเด็ดเลย อันนี้เป็นเฉพาะของอาชีพผู้หญิงนะ ก็คือเครื่องพิณนั่นเองนะครับ ถัดไปจะเป็นดาบสังหารครับ สามารถเล่นทั้งชายทั้งหญิงเลย แล้วอีกอาชีพหนึ่งที่เล่นได้เฉพาะผู้ชายนะครับ ก็คือกระบองนะฮะ หรือไม้พองนั่นเองนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดู gameplay เบื้องต้นกันว่า gameplay ของเกมเนี้ยมันเล่นยังไงนะฮะ แล้วเป็นแบบไหนนะครับผม เอาล่ะครับ หลังจากเข้ามาแล้ว ตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นเราจะสวมบทบาทเป็นจอมยุทธนะครับ มีม้าขี่ด้วยนะฮะ นี่ อย่างเท่อะมีม้าขี่ด้วยเป็นไง ก็สามารถวิ่งแล้วก็ทำ quest หลัก quest อะไรตามอย่างนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปลงดันดู gameplay กันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม เอาละฮะ มาถึง gameplay ของเกมนี้กันนะครับผม ปึ๊บ ผมกดลุยด่านมา เห็นไหมมันจะ auto ได้เลย แล้วมันก็จะตีบอสให้เลยครับ นี่ครับ ก็จะตีประมาณนี้นะ ถ้าเป็นแนวจอมยุทธกำลังภายในนะครับ เราก็จะตีฟันฟันฟัน แล้วก็จะมีคู่หูออกมาช่วยรบด้วยนะฮะ ซึ่งเกมนี้มันจะอยู่ที่ค่าพลัง ยิ่งค่าพลังเราเยอะ ตัวละครเรายิ่งเก่งขึ้นครับเพื่อนๆ เราสามารถผ่านแล้วก็ไปลงสนามต่อสู้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับ อ่า ชนะเสร็จเราจะได้ของรางวัลมานะฮะ เดี๋ยวถัดไปผมจะพาเพื่อนๆไปลองลง พี วี พี ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เอาละครับ ถัดไปเป็นสนามประลองผู้กล้านะครับ ผมจะลองตีกับผู้เล่นท่านอื่นนะครับ อ่ะ ผมตีคนนี้ละกัน พลังน้อยผมยังไงผมก็ชนะแน่นอน อ่ะ มาถึงเรารอนับเริ่มเกมนะครับ เห็นไหมข้างบน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เริ่มซัดกันได้เลยครับ นัวเลย อ่ะ แล้วเราก็เข้าไปสู้ครับ เราจะเล่นเองหรือว่าจะใช้ระบบ auto ของเกมก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อสู้ พี วี พี กัน ถ้า auto ผมว่าถ้าเล่นกับคนด้วยกันอาจจะสู้ยากนิดนึงนะ เกมนี้จะมีกิจกรรมให้ลงไปสู้แบบ real time ด้วยนะครับผม อันนี้เป็น arena ที่ตีไปปุ๊บจะเจอกับ bot นะฮะ เขาก็จะตั้งเป็น bot แล้วก็ตีกับเขาไปเรื่อยนะครับ นี่มี skill ท่าไม้ตายด้วย นี่ เป็นไง มันจะต้องกดเองนะครับ ถ้าไม่ตายนะ อ่ะ ฟัน ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป เรียบร้อยครับ ผมชนะไปที่เรียบร้อยแล้ว เอาละครับ ในส่วนการดันค่าพลังนะครับ สิ่งแรกที่ผมว่าทุกคนจะต้องดันก็คือยุทโธปกรณ์หรือยุทธภัณฑ์นะครับ เพื่อนๆก็ตีบวกให้มันได้ค่าสั่นพ้องอะครับ ตรงเนี้ย ให้มันได้ตามเลเวลที่มันบอก อ่ะ มันบอกมาว่าเราอัปเดตให้ถึงเวลห้า สิบสองชิ้น อ่ะ ผมก็อัพเลย เวลห้า สิบสองชิ้น อัพปุ๊บ อัพปุ๊บ อ่ะ อัพเวลห้า สิบสองชิ้นครับ อัพตามที่เกมบอกเลยฮะ อัพปุ๊บ อ่ะ ถ้ายังไม่พอไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาหาของมาตีใหม่นะครับ เห็นไหมแค่นี้พลังก็ขึ้นแล้วเป็น หกพันแปดร้อย แล้ว เห็นไหมล่ะ เก่งง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเป็นระบบสกัดนะครับ ระบบตรงนี้เรากดสกัดได้เลย หรือสกัด auto ก็ได้ครับ แบบนี้ มันจะสกัดต่อเนื่องให้เลย ยิ่งเลเวลสกัดตรงนี้เยอะเท่าไหร่ ค่า status ที่ได้ก็จะเยอะขึ้นนะครับ เป็นไง เห็นไหมพลังก็ขึ้นละ ถัดไปครับจะเป็นป้ายเอว อันนี้จะปลดล็อกตอนเลเวลเราผ่านไปเรื่อยๆ เล่นสัก สามสิบ สามสิบห้า ก็ปลดล็อกละ แล้วก็กดอัพไปเลยครับ ตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นเองนะครับผม อ่า ถัดไปครับเป็นวิชาครับผม วิชานี้ปลดล็อกแรกๆเลย มาถึงเพื่อนๆกดอัพทั้งหมดไปเลยครับ เวลเท่าไหร่เพื่อนๆก็กดอัพเลย เห็นไหม แล้วมันจะพาไปเรียนวรยุทธ์ต่อ อ่า กดเลื่อนขั้น เห็นไหม เก่งขึ้นอีกแล้ว พลัง เจ็ดพัน แล้ว จากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ หกพัน กว่าๆใช่ไหมฮะ อัพรวดเดียวครับผม ถัดไปฮะ ค่าพลังดันจากตรงนี้ครับ ระดับหนึ่งต่ำ เขียนตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเงื่อนไขของเพื่อนๆถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆสามารถกดเลื่อนขั้นได้เลย แล้วจะไปขั้นถัดไปครับ พลังเพิ่มด้วยนะ ถัดไปผมแค่ อัพพลังให้ถึง เก้าพัน ผมก็เพิ่มไปขั้นถัดไปได้แล้วนะครับ เอาล่ะ ในส่วนถัดไป ผมจะแนะนำว่า หนึ่ง วันควรจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ตามผู้เล่นท่านอื่นทันนะครับผม สิ่งแรกเลยที่เข้ามาเพื่อนๆต้องกดมาที่การค้าก่อนเลยครับ ไปที่ร้านค้านะครับ เพื่อนๆควรจะต้องมาซื้อรางวัลประจำวันตรงนี้ทุกวันนะ มันจะแจกทุกวันเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นเช็คอินรายวันสวัสดิการนะครับผม เช็คอินตัวนี้ควรเช็คอินทุกวันนะ ถ้าพลาดไปมันก็มีเช็คอินย้อนหลังให้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจออนไลน์ครับ ยิ่งคุณออนไลน์เยอะเท่าไหร่ คุณยิ่งมาสุ่มวงล้อตรงนี้ได้ทุกอันเลยนะ เอาล่ะครับ ต่อไปก็จะเป็นล็อกอินรายวันมาล็อกอินทุกวันนะ แล้วก็ยิ่งเวล เวลเราเยอะ เราก็จะยิ่งได้ของรางวัลเยอะขึ้นครับ ส่วนต้นเรียกทรัพย์ตรงนี้เราก็มาเขย่าให้ทุกวันนะ อย่าลืมมาเขย่ากันด้วยล่ะ ได้ของดีนะครับ เอาล่ะ ถัดไป ก็คือกิจกรรมตัวนี้ กิจกรรมตัวนี้ผมว่าเพื่อนๆควรจะทำทุกอย่างเลย ไม่ว่าอะไรขึ้นมาเพื่อนๆกดคำว่าไปไปไปเพื่อไปทำกิจกรรมได้เลย ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี ประลองผู้กล้า ลานวรยุทธ์ เพื่อนๆกดลงให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อให้เก็บหีบตรงนี้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ มันจะได้ของที่ดีมากเลยนะ ถัดไปเป็นกิจกรรมประจำวันครับ กิจกรรมประจำวันตรงนี้จะเป็นกิจกรรมจำกัดเวลา จะมาแบบ หกโมงครึ่ง สองทุ่มอะไรพวกนี้ครับ ถัดไปนะครับ เป็นระบบคู่หูนะครับเพื่อนๆ ระบบคู่หูตรงนี้ แรกๆผมแนะนำว่าเพื่อนๆไปสุ่มกาชาก่อน อ่ะ สุ่มฟรีหนึ่งครั้ง มันจะมีบอกให้สุ่มฟรีอยู่ อ่ะ เพื่อนๆไปสุ่ม มันจะแจกกาชาไหมสุ่ม เพื่อนๆสุ่มเลยครับ เผื่อได้ตัวเก่งๆมานะ อ่ะ สุ่มได้ตัวสีเหลืองไม่เอา อ่ะ สุ่มต่อ นี่ได้สีทองแหมได้เป็นเศษ รหัสหกหนึ่งสาม โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราอัพตัวที่ทางเกมแจกมาก่อน ก็คือตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆอัพตัวนี้เล่นไปก่อนก็ได้นะครับ หรือตัวนี้ก็ได้ อ่ะ ได้เหมือนกันฮะ อัพไปตัวหนึ่งก่อน อัพแบบให้เวลเยอะๆเลย อ่ะ ผมอัพไปสักเวลสามสิบแล้วกัน อ่ะ ยี่สิบเก้า เพื่อนๆอัพคู่หูสักหนึ่งตัวให้เก่งๆไปก่อน เพื่อมาแบกเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าจริงๆเราเล่นแค่ตัวเดียวนะฮะ เล่นแค่ตัวเดียวอยู่แล้ว เพื่อนๆก็อัพแค่ตัวเดียวให้มันเก่งไปเลยนะฮะ เอาละครับ ในส่วนถัดไปนั่นก็คือสำนักนะครับผม สำนักนั้นเพื่อนๆสามารถกดจอยสำนักไหนก็ได้หรือเพื่อนๆมาพิมพ์หน้าโลกก็ได้ครับผม เข้าเซิร์ฟไปแล้วก็พิมพ์หาสำนักครับ อ่ะ พิมพ์อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ดูเดี๋ยวเขาจะมาชวนเพื่อนๆเข้าสำนักนะครับผม พอเราเข้าได้สำนักปุ๊บ เราต้องมาทำอย่างแรกเลย สวัสดิการครับผม คุณมาเช็คอินสำนักก่อนนะฮะ มาช่วยคนในสำนักนะ แล้วก็บริจาคสำนักครับผม บริจาคเป็นเงินอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเป็นเพชรก็ได้ แล้วแต่กำลังของเพื่อนๆเลยนะครับ และก็ถัดไป นั่นก็คือการที่คุณทำกิจกรรมสำนักนะครับ ควรจะทำทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจสำนักก็ตามนะฮะ เพื่อนๆก็ควรจะทำให้ครบนะ เพื่อจะได้เติบโตไปพร้อมกันกับคนในสำนักนะฮะ เอาล่ะ มาในส่วนสุดท้ายกันแล้ว ส่วนสุดท้ายเกมนี้นั้นควรหาเพื่อนลงดันด้วยกันไปเป็นคู่นะครับ หรือไปเป็นคู่แต่งงานก็ได้ เพราะว่ายิ่งคุณเล่นเป็นคู่ คุณจะเติบโตได้รวดเร็วกว่าเล่นคนเดียวนะครับ ส่วนวิธีการเติบโตนะทำยังไง เพื่อนพิมพ์หน้าโลกก็ได้ครับ หาคู่เล่นเป็นเพื่อน หรือเพื่อนๆจะไปที่กลุ่มเฟซนะครับผม Facebook เรามีกลุ่มสำหรับจอมยุทธอยู่นะฮะ เพื่อนๆสามารถคลิกได้ถ้าได้ที่ใต้ description ลิงก์ของผมเลย จะมีกลุ่ม Facebook อยู่นะครับ เพื่อนๆเข้าไปแล้วก็ลองไปหาเพื่อนในนั้นดูนะว่าเลิกเล่นกันเซิร์ฟไหน เซิร์ฟยังไหน เล่นยังไง วิธีเล่นต่างๆ เพื่อนๆสามารถไปถามได้เลย อย่างเขาเล่นเซิร์ฟ สิบหก เพื่อนๆอาจจะไปเริ่มเล่นใหม่ที่เซิร์ฟ สิบหก พร้อมกันก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายตรงนี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วยกับเกม Joy of Life อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันนะฮะ ผมว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งสำหรับเกมจอมยุทธนะฮะ ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลด ผมว่ารีบแค่ดาวน์โหลดเลย และยิ่งมาจากเกมซีรีส์ดังของจีนด้วย อย่างหานหานฟ้าท้าชะตาใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะพูดอย่างนี้นะ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ เอาล่ะ ส่วนวันนี้ พี ดับเบิลยู เอฟ Channel ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่มาชมถึงตอนนี้ แล้วก็พบกันใหม่ใน part หน้านะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ ที่ลิงก์ใต้ description ครับผม ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับผม
假如生命可以再来一次，你会如何抉择？